ถามก่อนการเล่นเป็นผีมันต้องแค่ไหน
เออคือจริงๆมันเป็นหนังเรื่องแรกของหนูเลยค่ะมันก็จะมีความตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่า
การ
พอเป็นผีก็เป็นบทที่ไม่เคยเล่นอีกมาเลยเหมือนเป็นแบบทั้งสองอย่างที่แบบตื่นเต้นมาอยู่ด้วยกันแต่ว่าโชคดีที่แบบมีพี่เสือแล้วก็พี่เต๋อที่เรารู้สึกว่าแบบเราเจอเขาตลอดมันก็จะแบบเหมือนเราใจเพราะว่าพี่เสือเนี่ยเขากำกับฮอร์โมน2 3มาแล้วก็เจอเขาตลอดแล้วก็ตอนออดิชั่นฮอร์โมนก็เป็นพี่เต๋อที่แบบเราแบบเหมือนมีซีนเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคมีความสนใจแล้วก็เป็น GDH ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบรับเลย
แต่ที่แน่ๆคือผี
ตอนเขาบีบมามันต้องสวยไหมหรือว่ามันต้องเละ
เออ
อะไรนะคะ
เพราะถ้าพูดถึงผีหลายคนจะคิดว่ามันต้องเละ
มันสวยหรือเละในเรื่องนี้
ก็ กระจายกระจาย
แต่มันต้องมี
เฮ้ยหนูพูดออกมาเลยปะ
หนูบอกว่ากระจายกระจายเฉยๆ
กระจายกระจาย
โอเคโอเค ถือว่าหนูไม่ได้เจาะจงอะไร
แต่ว่าที่ออกมาคือสวยจริง
จริงๆพอตอนเรื่องรับบทผีมันจะต้องมีการปาดธูปหรือต้องเอาของราง เครื่องรางไปที่กองด้วยไหมหรือว่ายังไงมองกัน
เออก็ มีพกไปแบบบ้างบางทีถ้านึกออกอะ ก็ไม่รู้ว่าเวลาแบบไปบอกว่ามามีว่าแบบเออจะเดินทางไปกองเขาก็จะแบบเหมือนยัดแบบพระเล็กๆอะไรให้เราบ้างแต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เอาไป
ก็คือเราไม่ได้เอาไปทั้งหิ้งใช่ไหม
ไม่ได้เอาไป
ก็คือเขา
คือตอนแรกหนูรู้สึกว่าหนูกลัวแล้วหนูเจอพี่นุ้ยหนูรู้สึกว่าโอเคมีคนกลัวเยอะ
แสดงว่าพี่นุ้ยมาเป็นหิ้งเลยเหรอ
ไม่พี่นุ้ยเหมือนเขาเป็นคนแบบเหมือนกลัวมากทุกคนก็บอกว่าแบบพี่นุ้ยกลัวมากนะแล้วก็พอในกองค่ะบรรยากาศมันคนเยอะมันก็แบบเหมือนไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ก็คิดว่าผีไม่น่ามาแน่ถ้าเขาจะมาหลอกไม่น่าจะหลอกเรา
ใช่หนูว่ามันตัวเลือกเยอะค่ะมันน่าจะแบบกระจายกระจาย
อ่ะแล้วด้วยความที่ต้าเหนิงนี่ไม่ผีต้าเหนิงคิดว่าผีน่าจะไปหลอกใครในกอง ถ้าดูแล้วว่าเนี่ย
ถ้าดูแล้วส่งดูส่ง
โดนตกแน่นอน
อาไทยไหมคะ
อ่ะโอ้ยดูเราชอบอะไรนะดูเราชื่นชอบอะไรนะ
คือหนูว่าเป็นคนชอบวัตถุทรงกลม
โอ้
มาก
เหรอ
แต่หนึ่งอะไรฝั่งนู้นไม่ใช่อะไรฝั่งนี้
เลือกเอาเลยมีหลายกลมลูก
ดูดิเนี่ย
แล้วทรงผมเหมือน
เหมือนแบบ
มีอะไรหลายคนนะแก
มันมีหลายกลมลูกเลือกเอา
มีหลายคนนะอะไร
ทำไมถึงชอบอะไรเพราะไงเขาตัวกลมๆหรือว่า
ใช่แล้วเขาตัวแน่นมากแล้วแบบเขาตัวน่ารักอะแล้วแบบเวลาอยู่ในกองพี่เต๋อก็ชอบไปกอดเขาแล้วก็เหมือนเป็นสควีตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบดูน่ารัก
แต่เล่นหนังผีในกองไม่ได้มีลี้ลับอะไรใช่ไหมมีเหตุการณ์
เจอผีไหม
หนูไม่เจอค่ะพุ่มกับเจอพี่เสือพุ่มกับเจอ
พอเขาเจอแล้วมันทำให้เรากลัวไหมหรือว่า
เขามาบอกเราวันสุดท้ายที่เราถ่ายอ่ะเอ้ยวันสุดท้ายใน location นั้นค่ะแต่เรายังอยู่ใน location นั้น หนูก็เลยแบบสับสนว่าหนูต้องกลัวไหมหรือว่ามันอาจจะไม่น่ากลัวมากเขาเลยเล่าตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยู่ในที่ที่คนเยอะก็เลยเหมือนแบบไม่อะไรมาก
พี่เสือเขาเจออะไรเขาแอบแล้ว
พี่เสือเขาลานจอดรถค่ะเหมือนแบบเขาจะขับรถ กลับบ้านแล้วเซ็นเซอร์ ขอสัญญาณเหมือนเซ็นเซอร์เขารอบรถมันดังเหมือนมีคนวนรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอขับออกมาก็เซ็นเซอร์ด้านข้างแบบดัง
โชว์ เอ
เลิศเลยเหรอเลิศ
หนังผีต้องมีเรื่องลี้ลับ
ต้องไม่ต้องเลยหรอแต่หนูไม่เจอซึ่งดีแล้ว
อ่ะเราฝาก404งวดนี้มาหรือเปล่า
ค่ะก็ 404 สุขีนิรันดร์RUN RUN นะคะ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะทุกโรงภาพยนตร์ก็พ่วงกับภาพเลข 404 มาตลอดยังไม่ถูกเลย หวังว่าจะถูกในวันงวดที่หนัง on ก็คือ 31 หนัง
แปด
on 28แต่ว่าหวยออกที่ 1 วันที่
1 ธันวา
เอา
1 ธันวาคม
ทำไมดูเราไม่ดูเราก็จริงจังเนอะ
เออ
ใช่
เคยซื้อหวยมั้ยอย่างเราอ่ะเคยซื้อไหมลอตเตอรี่เคยซื้อไหม
อะไรนะคะ เคยครั้งหนึ่ง
ถูกไหม
ถูก
เอ้ย
เลขอะไรเลขอะไร
วันเกิดตัวเอง
เลขอะไรเลขอะไร
ก็เลย ตอนวันเกิดหนูมันออกปีเกิดหนูค่ะมันเฮ้ยมันเกิด21ใช่ปะไม่ได้ออกนั้นค่ะ
แน่นอน
404 นะคะ 28 พฤศจิกายนนี้ดูแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็วันที่ 1 ถูกรางวัลพร้อมกัน
รอ
อาจจะเป็นอาจจะเป็น
ล่าสุดเพิ่งกลับมาจาก ที่ไปแฟชั่น
อ๋อใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศไปแฟชั่นมา
ก็อันนี้เป็นครั้งที่สองกับการไป ดูโชว์ของโบเดก้าในฐานะambassador ก็ดีมากค่ะผ่อนคลายกว่าครั้งแรกครั้งแรกจะแบบเหมือนเกร็งๆหน่อย
รอบนี้เราก็แบบ สายนะ
รอบนี้ก็ถือว่าเหมือนรู้แล้วว่าอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้น
ไปนาน
ไปประมาณ4 วันเองค่ะ
มา เรื่อง แต่งหน้ารับปริญญา คนกลับมาอีกแล้วขออนุญาต
ค่ะ
เทรนด์ต้าเหนิงมันต้องมา
โอ้ค่ะบางคนก็บอกว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงจริงจริงหนูอะก็ไม่ใช่คนแต่งหน้าเก่งก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องประมาณไหนมันถึงจะอยู่แบบ เหมาะกับงานนั้น หรือว่าเหมาะกับงานกลางแจ้งหรือว่างาน indoor อย่างเงี้ยปกติเราก็จะแบบมีช่างแต่งหน้าตลอดแต่ก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะแต่งในแบบที่ตัวเองแบบชอบได้อะไรอย่างเงี้ย
เราคิดยังไงที่หน้าเราแบบว่าเป็น นักที่
เป็น reference ของอะไร
เป็น reference ของแบบทุกๆปีเลยมันต้องเป็นหน้าเรา
จริง ๆ ก็ดีใจค่ะเพราะแปลว่ามันโอเคแปลว่าทุกคนชอบแปลว่ามันดูดีอะไรเงี้ยแล้วก็ช่างหน้าก็น่าจะดีใจมากที่แบบว่ามีคนชอบผลงานของเขา
เวลาก่อนออกงานเราจะต้องมีบีฟช่างแต่งงานไหมว่าเราอยากได้ลุคไหนหรือว่าช่างเนรมิตให้เราเลย
จริงๆก่อนออกงานเราก็จะมาดูว่าแบบเราไปงานอะไร ชุดเราเป็นยังไงเราก็จะมาคิดหน้าผมในการเลย
หลายคนก็ชมว่าเบ้าหน้าฟ้าประทานสวยเป๊ะแล้ว
จริงๆก็แก้เยอะค่ะหมายถึงว่า
หมายถึงว่าแต่งหน้าแก้
กว่า ใช่เพราะว่ากว่าจะแบบอย่างที่สังเกตว่าหนูก็จะใช้ช่างหน้าแบบไม่ได้ทุกคนก็คือหน้ายากอยู่คือว่าช่างก็จะรู้ว่าเขาต้องแก้แบบจุดไหนของเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างของต้าเหนิงตรงไหนยากสุด
หนูว่าตาค่ะ เพราะว่าตาหนูแบบพอหลบในทุกวันนี้ก็ต้องแบบเหมือนติดตาสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดว่าอย่างที่เห็นว่าเวลาหนูหน้าสดหนูก็จะตาแบบ
หวย
เหมือนเหมือนเดิมใช่
อย่างไรคนมักแซวว่าเราตื่นมาแล้วเราสวยเลยเราเป็นอย่างนั้น
มันจริงหรือเปล่า
ก็ถ้าวันไหนออกงานเช้าก็แต่งหน้าแต่เช้าเลย
ไม่หมายถึงออกมาปุ๊บมันมีวันไหนที่แบบหน้าสดออกจากบ้านเลยมั้ย
นะ
จริงๆถ้าไม่ได้ออกงานก็จะหน้าสดตลอดแบบที่เห็นใน IG แต่ว่าในโซเชียลต่างๆที่เราลง
โอ้ ไม่ผ่านอะไรเลยใช่ไหมลงอ่ะ
อันนั้นสดแล้วเหรอ
ไม่ก็มีครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยครีมกันแดดก็คือทาตลอดแล้วก็ทาลิปก็ออกจากบ้านได้แล้ว
ในแอปไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ผ่านแอป
ไม่มีแต่งสีมีแต่งสี
โทนอย่างเดียว
โทนรูปอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะคลุมแต่ก็หลุดตลอด
จริงๆด้วยความที่เป็นผู้หญิงเราต้องเน้นอะไรเพราะบางคนบอกว่าเป็นผู้หญิงต้องมีคิ้วมีหรือหนึ่งต้องเน้นอะไรก่อนจากบ้านที่มันต้องสำคัญ
นี่หนูว่าครีมกันแดดลิปสติกแล้วก็บำรุงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติออกจากบ้านก็ใส่หมวกบ้างใส่อะไรอย่างเงี้ย ตุงไหมเหรอคะก็ถ้าช่วงไหนอ้วนก็มีตุงแก้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบหนูออกแก้มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ร่างเราไม่ต้องตุงแล้วมั้ง
ร่างไม่ต้องตุง
จริงๆมีคนมาขอเคล็ดลับเราเยอะไหมว่าแต่งยังไงให้สวยเหมือนเรา
คือหนูไม่รู้เลยนะคะว่าเชิญถามช่างหน้าได้เลย ทุกวันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปเรียนแต่งหน้ากับช่างหน้าอีกที
แล้วถ้าเราจะแนะนำเวลาคุณเข้ามาถามเราหนึ่งจะแนะนำยังไงว่าแต่ส่วนพี่หนึ่งเขาต้องเริ่มตรงไหนก่อน
จริงๆหนูรู้สึกว่าทุกคนก็แบบสวยในแบบของตัวเองอยู่แล้วค่ะแต่หมายถึงว่าพอเรารู้ตัวเองว่าแบบเราขาดอะไรต้องเพิ่มตรงไหนมันก็จะแบบดีกับเราเพราะฉะนั้นการรู้จักตัวเองน่าจะแบบดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหนึ่งกดดันมาพอมันเอาเราเป็นมาตรฐานว่าเราต้องแบบแต่งหน้าเล็บนี้แต่งหน้าเล็บนี้มันกดดันตัวเองว่าฉันต้อง เป๊ะตลอดเวลา
จริงๆก็ไม่กดดันเพราะว่า คนก็เห็นหนูหน้าสดออกจากบ้านตลอดแบบถ้าเกิดออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็จะแบบไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าปกติเราคนชอบแต่งหน้าเบาๆถ้าเป็นเราเอง
แทบไม่ค่อยแต่งหน้าเลยยกเว้นแบบออกงานหรือว่าต้องไปเจอใครอะไรเพราะว่าชีวิตประจำวันเราแต่งหน้าเยอะแล้วก็พยายามจะแบบเหมือนให้เขาพักอะไร
มันเขินไหมเวลาคนชมว่าต้าเหนิงสวยจัง
คือเขาเห็นรูปเวลาหนูแต่งหน้าค่ะหนูก็กลัวเวลาเขาเห็นหนูแบบในชีวิตแบบประจำวันที่แบบหนูไม่ค่อยแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะเป็นอีกลุคนึงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ อะไรอย่างคุณเจเจก็ชอบแบบไหน
อันนั้นไม่มีสิทธิ์มีเสียงเท่าไหร่ หมายถึงว่ามันพอเป็นร่างกายเรา มันก็ต้องอยู่ที่ว่าคนจะเป็นเจ้าของร่างกายชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนหนูว่าส่วนมากทุกคนก็จะโฟกัสตัวเองแหละว่าเราพอใจแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเขาชอบที่เราเป็นต้าเหนิงอยู่แล้ว
ไม่เคยถามค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูก็จะโฟกัสตัวเองว่าแบบหนูรู้สึกโอเคกับตัวเองในแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ก่อน อ๋อเกล
พี่เกลพี่เกล
ค่ะพี่เกล
ไปเกลเราไม่เจอ
เจ๊ก็2 ขวบน่าจะ6 เดือนแล้วอ่ะมีเดือนอะไร ตุลา
ตุลาค่ะเดือน 10
เมษา พฤษภา ไปต่อค่ะ มิถุนากรกฎาคมกันยา เจ๊2 ขวบ 7 เดือนแล้วก็ ตัวยืดแล้ว
ตัวยืด
แต่ว่าก็ยังเกาะข้างอยู่ แต่ก็น่ารักน่ารักค่ะน่ารักเหมือนเดิม
อ๋อ ไปเจอล่าสุดตอนไหน
เจอล่าสุดน่าจะ
ก่อน
เมื่อวานก่อน
อ๋อ เขาคิดถึงพี่เหนิงไหมพี่เหนิง
หายไป4 วัน
หนูหายไปแบบเยอะมากเลยอะเขาก็จะแบบเหมือนโทรมาส่งไว้มาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอยู่ไหนแบบเขาคิดถึงเขาโทรตามอะไรอย่างเงี้ย
เขาคิดถึงเราโย
ใช่หมายถึงว่าป้าเจี๊ยบอะเขาก็จะเหมือนให้น้องแบบร้อยมาเอง ป้าเจี๊ยบก็แบบไม่ได้บอกบางทีคุยกันเขาก็แบบเหมือนเขาก็พูดประโยคที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กแบบไม่น่าจะพูดอะไรอะไร
อย่างที่หนึ่งการันตีว่าเจ๊เกลเขาเป็นคนความจำดีมาก
เจ๊เกียวความจำดีมากๆค่ะ
เขามีคนไปสัญญาว่าจะพาไปไหนโน่นนี่นั่นจำได้หมดจริงๆ
เที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวหรือว่าเดี๋ยวเราซื้อของมาฝากนะเขาก็จะจำได้ว่าแบบเราไปไหนซื้ออะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เออเออ เอา ไม่เคยผิดสัญญากับเจ๊เกล
เคยครั้งหนึ่ง
แล้วโดนอะไร
เขาบอกว่าแบบไม่เห็นจะมาหาเลยไหนแบบว่าจะมาหาแบบจะมาถึงกี่โมงเขาก็จะส่งแบบไว้โทรตามอะไร
จำได้เรายังจำไม่ได้
จำได้ใช่
เวลาเจอไว้เจ๊เกล โทรตามตามเป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็จะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปก็จะรู้สึกผิดแต่ว่ามันก็จะมีความน่ารักเขาจะส่งมาแบบเกลคิดถึงพี่หนึ่งเกลรักพี่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกแบบถ้าหนูไม่ว่างหนูก็อยากจะว่างแบบไปตอนนั้นเลยแบบบางทีก็แบบทำงานอยู่ก็ต้องเร่งว่าแบบรีบๆจะไปหา
โอ้
เพราะว่าในมือถือมีแต่
เจ๊เกล
ใช่มีเสียงเกลแล้วก็รูปเกลโยเกล
อ๋อ
พี่สายพี่พาก็มีแต่ว่าพอเขาโตไปโรงเรียนแล้วเราก็จะแบบเหมือนไม่ได้เจอเขาเลย
เอาเสียงมาตั้งปลุกไหมตอนเช้า
เนี่ยต้องฝึกว่า save เก็บไว้ว่าจะเอาแบบให้ป้าเช่อะค่ะไปเรียงเป็นไฟเนี่ยแบบยาวๆแต่เช่ไม่ทำให้หนูเลยอะแต่ทวงผ่านสื่อเลย
เหรอ
ยืนยันว่าเป็นเด็กที่ใครอยู่ใกล้ก็โดนตก
ใช่เพราะว่าอย่างล่าสุดเหมือนเขาไปจิม พ่อมาอะไรเงี้ยก็คือคนในจิมทุกคนหยุดเล่นหมดเลย
แล้วก็ไปเล่นกับ
แล้วก็เปิดทรงอย่างแบดเพื่อล่อให้เกลเดินเข้าไปให้แบบทุกคนก็แบบไม่มีใครเล่นเลย
เออ
คนลุมล้อมเกล
ใช่
เกล
เขาน่ารัก
คนนี้หนึ่งโมโนก่อนนิดนึงร่วมงานพี่ออฟ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
โมโน
ได้ร่วมงาน
จริงๆยังไม่ตั้งแต่รับเล่นนาคีค่ะยังไม่ได้เจอพี่ออฟเลยแล้วก็บวงสรวงก็หนูอยู่เมืองนอกด้วยแต่ว่าก็พอเป็นพี่ออฟกับน้าแดงโทรมาเรารู้สึกว่าแบบโอ้ยโอเคแบบอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ย
ได้ร่วมงาน
ตื่นเต้นมากเพราะว่า list แต่ละคนอะไรเงี้ยพี่แต้วต่างๆแล้วก็พ่อออฟน้าแดงอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นคนที่รู้สึกว่าเราเห็นเขามาตั้งแต่เราเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นค่อนข้างตื่นเต้นมากๆ
กับพี่ออฟได้ติดตามผลงานที่ออฟมายังไงบ้าง
ตั้งแต่เด็กเราก็ดูละครนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นเขาแบบมาตลอดแล้วก็เหมือนพอโตขึ้นก็แบบเหมือนมีโอกาสได้เจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเหมือนเขาติดต่อมาก็ทั้งตื่นเต้นทั้งไม่รู้จะทำได้ไหมทั้งอะไรเพราะว่าอย่าง สายละครหรือว่าสายอะไรแบบนั้นเป็นอะไรที่แบบหนูยังไม่เคยไปแตะเลยก็จะแบบมีความกังวลนิดนึง
เต็มตัวเลย
จริงๆก็เดี๋ยวต้องมีเวิร์กช็อปเยอะเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่รู้ว่ามันเป็นละคร หนังที่มันแบบ
ความเชื่อ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องแบบมีเวิร์กช็อปกันเยอะนิดนึง
ต้องไปไหว้อะไรไหมไหว้ตามเขา
จะทำมาเขา
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วหลงร้อนไหม
ร้อนเนอะมันดูหนาวมากเลย
แต่ว่าอยู่นะ
อ่ะขึ้นข้างบนดีกว่า หนึ่งสองสาม
อันหนึ่งต้องลูก มากันหนึ่งเราต้องมีนะเอาไปดูนี้ครับ
ระวัง ไหนยิ่งคุณใจยิ่ง คนนี้เลย เหนือตรงนี้
ต้องมาหรอ อันหนึ่ง
พี่หนึ่ง
อันหนึ่งเก้านี้ได้นะ อันหนึ่งจ้าอันหนึ่ง
ก้อยถ่ายเผื่อด้วยถ่ายเผื่อนะก้อยเผื่อด้วยเอานอนแนวนอนนะ
อันหนึ่งจ้า อันหนึ่งจ้า
กูก็อยากนอนเหมือนกัน
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะ ก้อยมาถ่ายแนวนอนด้วย หนึ่งหนึ่งกล้องม่วงกล้องม่วง ฟ้าสีม่วง
อ๋อได้ค่ะ ต้องเป็นอะไรอยู่ทุกคน
หนึ่งหนึ่งตรงกลางเลยค่ะ
ไม่รู้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอเคขอบคุณค่ะ
อะไร
<laughs>